สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ นานๆทีจะมีข่าวดีเกี่ยวกับคริปโตแล้วก็ Bitcoin นะฮะ เรียกได้ว่าวันนี้พูดถึง Bitcoin Celsius Sandbox Tron แล้วก็ Solana นั่นเองนะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆวันนี้น่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับคนที่ติดตามข่าวสารคริปโตกันอยู่ในช่วงนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาสั่งซื้อเนาะสำหรับในเรื่องของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับเข้ามาสั่งซื้อกันอย่างล้นหลามขอบคุณมากเลยนะครับผมก็คิดว่า อีบุ๊กนี้หรือว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่เรื่องเกี่ยวกับที่ทางอังกฤษถือว่าเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งต้อนรับหัววันหรือว่าต้อนรับเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมจากทางประเทศอังกฤษนั่นเองเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครจำกันได้นะครับผมทาง ผู้ว่า Bank of England นะครับได้ออกมาเตือนนะครับผมว่าคริปโตระวังมันจะ หรือว่าจะโดนอ่วมหรือว่าจะสูญเงินนั่นแหละในการที่จะเข้าไปลงทุนคริปโตนะฮะก่อนหน้านี้เนาะซึ่งนะครับผมล่าสุดตอนนี้นะฮะทางรัฐบาลอังกฤษนะครับผมได้ออกมาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อการ track เนาะหรือว่า cold wallet หรือว่ากระเป๋าที่ไม่ได้อยู่ใน exchange น่ะซึ่งก่อนหน้านี้มี proposal นะว่าโอเคคุณต้องยื่นในเรื่องของเอ่อข้อมูลส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับที่จะ track เนาะว่าใครซื้อเหรียญคริปโตเก็บคริปโตอะไรเท่าไหร่นะครับซึ่ง ก็ drop ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่า ก็มันไม่ make sense เนาะที่จะให้คนที่ถือใน cold wallet ไป เอ่อไปยื่นแจ้งกับทางรัฐบาลอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่ที่มาจากทางอังกฤษเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้อาจที่จะเอามาพูดถึงหรือว่าเอามา track หรือว่าเป็นข่าวร้ายในอนาคตอารมณ์คล้ายๆกับจีนจีนแบนคริปโตจีนไม่แบนคริปโตจีนแบนคริปโตอะไรคือมันก็แบบ คือถ้าหยิบมาพูดหยิบมาเป็นข่าวก็จะร่วงนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ที่ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันแต่ก็ตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ที่ยิ้มได้อยู่พอสมควรนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งข่าวดีกันบ้างนะครับจากทาง BlockFi เนาะที่หลายคนก็กังวลเหมือนกันว่าเฮ้ย BlockFi จะต่อหรือว่าจะโดนไปตามๆอย่าง Celsius Three Arrows Capital แล้วก็ตามด้วย BlockFi หรือไม่นะครับซึ่งล่าสุดก็ถือว่า ทาง ซี อี โอ นะครับผมคุณแซค พรินท์ก็ได้ออกมา พูดถึงนะครับว่าตอนนี้ได้เซ็น นะครับผมในเรื่องของความช่วยเหลือนะครับผมจากทาง เอฟ ที เอ็กซ์ เนาะก็เลยได้ว่าได้เงินมาราวๆสักเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั่นเองนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของ balance sheet ให้มันแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นสำหรับบริษัท BlockFi นั่นเองก็เลยได้ว่าลดในเรื่องของความกังวลสำหรับคนที่ มองว่า BlockFi จะจะโดน liquidate หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของราคาเอาเหรียญไปตึ้งอะไรไว้ต่างๆนะครับก็ถือว่าใจชื้นอยู่พอสมควรสำหรับเรื่องเรื่องนี้ก็เลยได้ว่าช่วงนี้เหมือนชักเริ่มที่จะมีอะไรคลี่คลายบางอย่างเกี่ยวกับโลกคริปโตมาเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าอารมณ์กราฟจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ตีความเนาะแต่ตอนนี้ก่อนหน้านี้มีแต่ข่าวร้ายถูกต้องไหม Luna Celsius Arrow Capital แล้วก็เหมือนกึ่งๆจะมา BlockFi แต่ตอนนี้ BlockFi เหมือนไหวตัวทันนะครับเรียกได้ว่ามีการช่วยเหลือจาก เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับเรียกได้ว่า เอฟ ที เอ็กซ์ รวยจริงๆนะครับผมมีเงิน มาอีกแล้วนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับโอเคก็ รวมถึงนะครับผมก็อยากที่จะเชิญชวนให้เข้าไปฟังกันเนาะสำหรับแนวคิดดีๆนะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับกราฟของ Bitcoin เนาะของพี่เบิร์ดนะครับที่ได้พูด คุยกับพี่อีกก็ลองเข้าไปติดตามกันดูได้เผื่อถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของกราฟก็จะได้ไอเดีย เผื่อว่ามันอาจที่จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องของราคา Bitcoin ในขณะนี้เผื่อถ้าใครแบบเฮ้ยเราไม่ได้มีความรู้เรื่องของกราฟเนาะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคทีนี้พูดถึงข่าวดีกันมาซะหลายเรื่องนะครับผมขอมาพูดข่าวที่ ขัดลาภ <laughs> หรือว่าแบบเฮ้ยมันมาช่วงนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของที่แคนาดานะฮะก็เลยดูโพสเนี่ยตอนช่วงที่ราคา บิตคอยน์ตกลงมาอยู่เรื่อยๆเลยถูกต้องไหมมีการซื้อจากบริษัทห้างร้านใหญ่ๆต่างๆนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองทุนเนาะมีการเข้าซื้อนะครับเรียกได้ว่าถ้าเราดูเส้นสีส้มๆตรงนี้มันขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องเนาะแต่ประเด็น พอพอเหมือนมีเริ่มมีแรงกระเตื้องขึ้นมานิดนึงถูกเทขายซะอย่างนั้นนะฮะถือว่า โหดอยู่เหมือนกันนะฮะกว่า สองหมื่นสี่พัน btc นะครับผมขายไปในวันเดียว สำหรับกองกองนี้นะครับผมอันนี้เกิดขึ้น เมื่อวานประมาณสักวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ดนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ ที่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันใครมีข้อมูลอะไรหรือว่าอยากจะเสริมอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของกองยักษ์ใหญ่ที่แคนาดาคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับเซลเซียสกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่หลายคนก็กังวลเนาะก่อนหน้านี้นะฮะตอนนี้ก็ ก็เอ่อยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรือว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากมายนักในเรื่องของว่าจะ เอ่อให้ถอนปกติหรือว่าใช้งานได้ปกติเมื่อไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้เหรียญเซลเซียสพุ่งขึ้นไปนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข่าวเนาะเขาบอกนะฮะว่า กว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตกลงไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของกรณี จะโดนแบงก์รันประมาณนั้นนะครับผมก็ล่าสุดพุ่งมูลนะครับผมก็คือ ขึ้นอยู่แรงขึ้นอยู่แรงพอสมควรยังไงต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ซึ่งสาเหตุหนึ่งเนาะที่ เกิดในเรื่องของการพุ่งแรงในขณะนี้นะครับก็เลยได้ว่า มาจากทาง Twitter นะครับผมของทาง Pansy นะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้ เขาก็เหมือนแบบ ให้เงินรางวัลเลยพูดง่ายๆว่าถ้าใครพิสูจน์ได้นะครับผมว่า เซลเซียสเนี่ย โดนโจมตีจาก บุคคลที่สามหรือว่าโดนโจมตีจาก คนอื่นๆเนี่ยว่าเออโอเคต้องการที่จะมาโจมตีเซลเซียสแล้วก็ต้องการที่จะทำให้ราคามันร่วงยับนี่แหละแล้วก็มีการเปิด short อะไรแบบนี้นะฮะก็จะให้เงิน ยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าหกร้อยล้านบาทเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่า ก็ลองดูกันละกันนะครับผมก็ทำให้นะครับหลังจากที่มีการทวีตในครั้งนี้ขึ้นมานะครับก็เลยได้ส่งผลให้ คนนะครับผมคนก็ใช้แฮชแท็กว่า Sell short squeeze เนาะหรือว่า เอ่อเหมือนประมาณว่าแบบรายใหญ่ short อยู่ในขณะนี้ก็เลยดูว่ารายย่อยก็มาสวนสวนสู้นะครับสวนสู้นะก็ก็เหมือนแบบอยากจะสู้กับรายใหญ่ทำให้รายใหญ่โดนนะประมาณนั้นอารมณ์คล้ายๆกับ GameStop ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้เนาะอันนั้นเกิดในเรื่องของที่ ตลาดอเมริกานะครับแล้วก็ใช้แอปของ Robinhood เนาะตอนนั้นฮือฮามากนะครับฮือฮามากสำหรับ GameStop ที่รายเล็กสู้กับรายใหญ่ใช่ไหม ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้มันใช่เจ้านี้หรือเปล่านะอันนี้คุณจากคุณเจมเมอร์นะฮะก็บอกว่า เราไม่สามารถที่จะให้ เอฟ ที เอ็กซ์ win on this one นะฮะเขาก็มองว่าเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ อืมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็อันนี้ก็ฟังหูไว้หูเนาะเราไม่มีข้อมูลอะไรที่มันพิสูจน์ได้แต่ที่ชัวร์ๆเนี่ยก็คือ แฮชแท็กนี้ติดอันดับอยู่พอสมควรนะครับผมที่ทางอังกฤษเนาะก็ ก็ ราคามูลนะครับ <laughs> ราคามูลแล้วก็มีจำนวนเซลเซียสก็ออกจาก Exchange อยู่เรื่อยๆอย่างต่อเนื่องในณขณะนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งการสู้ของรายย่อยๆ นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Sandbox กันบ้างนะครับไม่ได้พูดถึง Sandbox นานเลยนะฮะล่าสุดจับมือกับทาง Time นะครับหรือว่านิตยสาร Time นั่นแหละนะครับผมที่จะเอา ตัว Times Square Times Square นะครับก็ก็แบบนี้นะครับผม Times Square แบบนี้ เอาเข้าไปอยู่ใน Metaverse ของ Sandbox นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งการจับมือแล้วก็ แต่ช่วงนี้ Metaverse ก็ค่อนข้าง drop มาอยู่พอสมควรนะคนไม่ค่อยได้พูดถึงกันมากมายนักแล้วนะฮะก็ต้องรอดูว่า Sandbox จะจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตแต่ผมคิดว่าถ้าจะหาคนเป็นอันดับต้นๆก็คงมีอยู่ไม่กี่เจ้าเนาะซึ่ง Sandbox ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองในเรื่องของผู้นำในด้านเกี่ยวกับ Metaverse นะฮะก็ต้องรอดูว่าจะยังไงนะครับผมโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Tron กันบ้างนะครับก็ หลายคนเสียวถูกต้องไหมสำหรับตัว Stablecoin อย่าง ยู เอส ดี ดี ตอนนี้ก็ชักเริ่มกระเตื้องขึ้นมาอยู่บ้างบางส่วนนะฮะก่อนหน้านี้ที่หลุด peg ลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับตัว Stablecoin ของเขานะครับตอนนี้กระเตื้องกลับขึ้นมานะครับผมแล้วก็ล่าสุดทาง Tron ดาว Reserve นะฮะก็ได้ทำการซื้อกว่า สามร้อย ล้านบาทสำหรับเหรียญ ยู เอส ดี ดี แล้วก็เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เข้าไปอยู่ใน Reserve นั่นแหละเดี๋ยวผมขอดูซิว่า Tron เอ่อ Reserve ตอนนี้เม็ดเงิน มีหลักประกันสำหรับตัว Stablecoin ของเขา เป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็ยังยังอยู่ดีนะครับผมอยู่ที่ สองจุดสาม billion นะหรือว่า สองพัน กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ราวๆสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเคก็สุดท้ายนะครับผมจะไปดูที่ในเรื่องของ Solana กันบ้างนะครับก็เลยดูว่าคว่ำ ไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการโหวตนะครับก็เลยดูว่ามันมันมีแค่บางคนนะฮะที่คนหนึ่งโหวตมีอยู่ล้านเหรียญเลยนะครับผมไปโหวตเนาะก็ก็ทำให้หลายคนไม่ค่อยพอใจนั่นแหละก็ คือมันก็ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะคือ ผมคิดว่าโอเคแหละมันก็คงจะเจ็บปวดแหละนะสมมติถ้ามันต้องโดน liquidate หรือว่าคนที่ที่ตึงเอาไว้ที่จะต้องโดนแล้วก็บังคับขายแล้วก็ไปขายใน Open Market อะโอเคมันก็ส่งผลอะไรต่อราคาถูกต้องไหมแต่มันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ เป็นกลไกเหมือนกันนะฮะแต่ก็ทีนี้ทั้งนั้นด้วยความที่เราอยู่ในโลกบล็อกเชนนะเราก็เลยรู้ว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าบางทีเราอยู่ในโลกปกติอาจเราอาจจะไม่ได้เห็นแบบนี้ก็ได้นะแต่ตอนนี้เออโอเคมันค่อนข้างโปร่งใส ก็เลยทำให้เราได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยมีคนต่อต้านไปค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยตอนนี้ก็ก็น่าน่าจะคว่ำไปแล้วนะครับผมสำหรับการโหวตในเรื่องของ freeze หรือว่าเข้าไปแทรกแซงกระเป๋า whale ที่กำลังจะโดน liquidate นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวอัปเดตของทาง Solana ตอนนี้ก็ค่อนข้าง ยิ้มยิ้มออกอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับตลาดคริปโตในขณะ นี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมที่ให้การสั่งซื้อสำหรับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ รวมสูตรเทรด Bitcoin แล้วก็ Backtest ไปกว่า สิบ ปีนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือ EBOOK นี้ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่ง สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าหลายคนยังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของกราฟก็สามารถเก็บแล้วก็อ่าน น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวคริปโตกันนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าอนาคตเรามองว่าโอเค Bitcoin มันมีโอกาสที่จะกลับมาก็ลองเข้าไปศึกษากันดูน่าจะได้ไอเดียแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับ เขาเรียกว่าอะไร setup ต่างๆนะครับที่ได้รวบรวมมาแบ่งปันกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การ support กันโดยเสมอมาแล้วก็ดูกันจนจบเนาะยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะจากกันไปนะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนเนาะคลิปวิดีโอนี้มีเพียงข้อมูลข่าวสารเอามาแบ่งปันกันนะครับยังไงเพื่อนๆอย่าเชื่อใครเพื่อนๆต้องเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไปพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะเพราะว่าต่อให้ข่าวดีแค่ไหนราคาก็ร่วงได้เช่นเดียวกันนะครับต่อให้โปรเจกต์ดีแค่ไหนราคาก็รูดได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งไม่มีอะไรแน่นอนในโลกของการลงทุนเลยเนาะยังไงตัดสินใจให้ดีนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบเนาะถ้าใครต้องการ support ช่องนี้สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้าง คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณเนาะสวัสดีครับ